พอดีรถยนต์ผมอะครับบังเอิญผมไปดูตาแมวครับมันสีเขียวอยู่นะครับแต่รถผมสตาร์ทไม่ติดอันนี้เป็นเพราะอะไรครับช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับ
ตาแมวสีเขียวจริงๆอ่ะหมายถึงไฟแบตเตอรี่เต็มนะคะแต่กรณีที่ตาแมวสีเขียวแล้วรถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีปัญหาที่ช่องอื่นนะคะแบตเตอรี่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี 6 ช่อง ช่องละ 2 โวลต์ 6 ช่องคือ 12 โวลต์นะกรณีที่ตาแมวสีเขียวแสดงว่าช่องนั้นอาจจะมีปัญหา แต่ช่องอื่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ ดังนั้นเนี่ยตาแมวสีเขียวอ่ะเป็นไปได้ว่าแบตเตอรี่เสียโดยที่บางช่องมันเสีย ตาแมวแบตเตอรี่เนี่ยจะช่วยเราเป็นการดูคร่าวๆนะคะว่าถ้าสีเขียวคือไฟเต็ม สีขาวนะคะก็คือไฟอ่อน หรือตาแมวสีแดงนะก็คือน้ำแห้งนะคะก็เป็นการบอกคร่าวๆ อันนี้ก็เป็นการดูฐานะของแบตเตอรี่คร่าวๆนะผ่านตาแมวนะคะว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นยังไงบ้าง เราอาจจะต้องนำแบตเตอรี่นี้ไปให้ร้านแบตเตอรี่ตรวจเช็คอย่างละเอียดครั้งหนึ่งนะคะว่าแบตเตอรี่ลูกนั้นน่ะยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่านะคะ